ร้านลาบในซอย
ไปร้านอาหารร้านไหน
ร้านลาบ
เออ แล้วก็กู
เออลองคุยกับออนก่อน
ทำไมต้องมาแต่อยู่ในกับชีวิตนะไม่ใช่เรื่องแต่ just trying to be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักใจนะ
ยูเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเลยนะ
คนหล่อจะขายสวยอ่ะโกหก
ขายสวย กัดได้
เขาห้ามกินเบ็ดนะ
เออมันจะเป็นตัวในท้องวะ
ใช่
แอปเผลอว่ะ
บอกโหกรอบจะขอยืมหน่อย
มองอะไรอ่ะ